ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Tea Tree Heart รายการที่จะเปลี่ยนหัวใจของคุณให้กลายเป็นสีเขียว ด้วยกิจกรรมอนุรักษ์ธรรมชาติที่ช่วยให้โลกของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้นครับ หลังจากที่หนุ่มสาวหัวใจสีเขียวได้ร่วมกันพลิกฟื้นคืนชีวิตให้ธรรมชาติกับ Tea Tree Heart Trip ครั้งที่ หนึ่ง และครั้งที่ สอง มาแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่หนุ่มสาวหัวใจกรีนรุ่นต่อไป จะได้ออกเดินทางไปในทริปที่ สาม รู้ธรรมชาติวิถี รู้วิธีรักธรรมชาติ ทริปที่จะพาไปสัมผัสธรรมชาติบริสุทธิ์ของป่าเขา และสิ่งมีชีวิตในป่าอย่างลึกซึ้ง เพื่อเรียนรู้เข้าใจ และเข้าถึงแก่นแท้แห่งความรัก ที่ธรรมชาติมอบให้กับทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ณเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือในจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองครับ สำหรับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือในเป็นผืนป่าที่มีความสำคัญอยู่ในบริเวณตอนกลางของภาคตะวันออก เชื่อมต่อ ห้า จังหวัดได้แก่ ฉะเชิงเทรา สระแก้ว จันทบุรี ระยอง และชลบุรี นับว่าเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ขนาดใหญ่ ที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับหนุ่มสาวหัวใจสีเขียวในทริปนี้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับเราก็เดินทางมาถึงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะสำหรับผู้ร่วมทริปในครั้งนี้นะครับสิ่งแรกที่เขาได้สัมผัสนั้นคืออะไร ไปชมกันเลยครับ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร ฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นได้เจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย
สวัสดีครับพี่ตาล
สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้ว
นี่เจอครั้งที่สามแล้วเนาะนะครับทริปที่สามนี้นะครับถามหน่อยพี่ตาลครับมีความแตกต่างจากที่ที่ผ่านผ่านมาอย่างไรบ้างครับพี่
ค่ะ ทริปวันนี้สุดยอดเพราะว่าเราจะทำให้เด็กอาสาสมัครของเราเนี่ยได้มีโอกาสได้เข้ามามีส่วนร่วมกับธรรมชาติอย่างแท้จริงนะคะ
เหรอ ครับ ครับผม
ได้สัมผัสถึงแก่นแท้ของธรรมชาติ
ครับ
ได้รู้สึกว่าธรรมชาติเขามีชีวิต มีการปรุงแต่งที่น้อยที่สุดอย่างไรนะคะ
ครับผม
ก็คิดว่าอย่างน้อยเนี่ยเด็กจะได้รู้สึกสัมผัสกับธรรมชาติว่าเออสิ่งต่างๆที่มันอยู่รอบตัวเนี่ยมันมีคุณค่าและมันมีเสน่ห์มากน้อยแค่ไหนนะคะ
ครับ ฮะ ครับผมคาดหวังอะไรกับกิจกรรมในครั้งนี้กับหนุ่มสาวหัวใจสีเขียวบ้างครับผม
อย่างน้อยเนี่ยอยากให้น้องๆได้เข้ามามีส่วนร่วม อย่างน้อยเป็นเวทีรุ่นใหม่ของเด็กๆจะได้สัมผัสกับธรรมชาติได้เรียนรู้ว่าธรรมชาติเนี่ยให้อะไรกับเราบ้าง
ครับ
และถึงเวลาที่เราต้องตอบแทนอะไรกับธรรมชาติ ก็
ครับ
เป็นหน้าที่ของทุกๆคน ขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยรักษาธรรมชาติพร้อมกับ Tea Tree Heart ยังคงอยู่ตลอดไป ขอบคุณมากค่ะ
โอ้โหชื่นใจจริงๆขอบคุณพี่ตาลมากครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ที่นี่นะครับปกติพื้นที่ที่เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเนี่ยนะครับการจะมาทำกิจกรรมที่เป็นเชิงกึ่งท่องเที่ยวเนี่ยฮะค่อนข้างเป็นไปได้ค่อนข้างยากอยู่แล้วนะเพราะว่าเป็นเป็นพื้นที่ที่เขตรักษาพันธุ์จะต่างจากอุทยานแห่งชาตินะครับเป็นพื้นที่ที่มันจะมีลักษณะของชนิดพันธุ์สัตว์ป่าที่เป็นกึ่งเชิงงานวิจัยอยู่หนุ่มสาวหัวใจสีเขียวเนี่ยครับได้เข้ามาสัมผัสกับคนที่ทำงานจริงๆนอกจากนอกจากเจ้าหน้าที่เขตโดยตรงเนี่ยให้กับให้คุยกับเจ้าหน้าที่
ครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับ
ดับเบิลยู เอฟ ที่เป็นคนที่ทำงานเรื่องการวิจัยในพื้นที่จริงๆเนี่ย
ครับ
มันน่าจะได้เกิดประโยชน์ควบคู่กันแล้วพื้นที่ที่นี่เป็นป่าฟื้นตัวที่ค่อนข้างกำลังฟื้นตัวได้ดี
อืม ครับ
ร่องรอยสัตว์ป่าต่างๆนี่จะเยอะมากตามตามเส้นทางเพราะฉะนั้นจึงเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้คนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมเนี่ยฮะได้เห็นถึงธรรมชาติจริงๆที่อยู่
ครับผม ครับผม
ที่ที่มันมีอยู่แล้วเราอาจจะยังไม่ไม่ได้ทราบครั้งนี้เนี่ยเราต้องการเนื่องจากว่ามันเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่พื้นที่ค่อนข้างจะพูดตรงๆแล้วค่อนข้างดิบ
ครับ
อ่านะฮะเพราะฉะนั้นการที่ให้คนจากที่เข้ามาร่วมเนี่ยได้ได้สัมผัสแบบโดยตรงนะครับ
ครับ
เอาหัวใจเข้าไปสัมผัส
ครับผม
นะครับผ่านอารมณ์ความรู้สึกผ่านการแปลความหมายจากธรรมชาติในแง่มุมต่างๆนะครับให้เขาเข้าใจ
ครับ ครับ
มีอารมณ์ร่วมกับธรรมชาติให้มากก่อนนะครับว่าว่าธรรมชาติมีคุณค่าในเชิงไหนแล้วเราตีความหมายกับเขาได้ยังไงเราได้สัมผัสธรรมชาติผ่านรูปแบบต่างๆครับผ่านมันจะเป็นเรื่องของ
ครับผม ครับ ครับผม ครับผม
ประสาทสัมผัสทั้งห้านะครับแล้วก็อารมณ์ความรู้สึกก็คือเรามีเรื่องของตาดูหูฟังจมูกดมปากชิมกายสัมผัสและ
ครับ ครับผม อ๋อ ครับผม
ใจ
ครับ
นะครับเราใช้ทั้งหมดเลยในการเดินป่า ในในในช่วงระยะเวลาที่ยาวนานนะครับ
ครับผม
และอีกวันหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญก็คือเรื่องของเมื่อเราเข้าใจเขาแล้วเนี่ยเราจะบำเพ็ญประโยชน์ในเชิงการทำโป่งเทียมนะครับเพื่อให้เป็นแหล่งอาหารนะครับเป็นแหล่งแร่ธาตุเกลือแร่ต่างๆของสัตว์ป่าที่เข้ามาใช้ประโยชน์เพราะฉะนั้นเราคิดว่าโป่งเทียมที่สร้างขึ้นกันเนี่ยครับน่าจะเป็นโป่งที่มีชีวิต
ครับ ครับ ครับผม ครับพี่ ครับ
นะครับต่อไปในอนาคตโป่งที่มีชีวิตหมายความว่าไงหมายความว่ามันจะต้องมีผู้มาใช้ประโยชน์นะฮะทั้งพวกกลุ่มเก้งกวางกระทิงหรือช้างนะครับน่าจะได้เข้ามาร่วมใช้ประโยชน์กับโป่งที่เราร่วมกันทำ
อา ครับ
สำหรับวันนี้และวันพรุ่งนี้ครับอยากให้ทุกคนครับเข้าใจกันดูแลกันแล้วก็ผูกพันกันนะครับให้เวลากับเพื่อนใหม่ๆนะครับอย่างมีคุณค่าให้เกิดประโยชน์กับตนเองผู้อื่นแล้วก็สิ่งแวดล้อม ตอนนี้จะจับฉลากกันแล้วนะครับว่าใครจะอยู่กลุ่มไหนนะครับน้องแพรจะไปอยู่กับกลุ่มไหนนะครับออกมาแล้ว นี่มันใบอะไรอ่ะ <laughs> ต้นคูณป่ะ อ่านี่ต้นไม้ประจำชาตินะครับราชพฤกษ์นะครับกลุ่มทางนี้เลยสีส้มนะครับไปเลยขอบคุณต้อนรับน้องแพรด้วยนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับหนุ่มสาวหัวใจสีเขียวนะฮะก็ได้ฟัง brief งานในภาพรวมไปที่เรียบร้อยแล้วครับพร้อมกับแบ่งกลุ่มนะฮะแล้วทำความรู้จักเล่นเกมกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับโดยสีที่แบ่งได้มีดังนี้นะครับน้องแพรวฮะอยู่ทีมสีส้มครับน้องต้นอยู่ทีมสีน้ำเงินคชาอยู่ทีมสีเขียวนะครับเต๋าอยู่ทีมสีน้ำตาลเจมอยู่ทีมสีเหลืองและน้องชายและกับเฟรมนะครับอยู่ทีมสีฟ้านั่นเองครับ
คือตอนนี้สถานภาพของชะนีเกือบทุกชนิดนะคะ ก็จัดอยู่ในใกล้สูญพันธุ์แล้ว
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับหัวหน้าทีมทั้งหกนะฮะแล้วก็ลูกทีมนะฮะกำลังได้ฟังข้อมูลดีๆนะครับจากพี่ๆนักอนุรักษ์แล้วก็ดรรุ้งด้วยนะครับต้องบอกว่าข้อมูลเนี่ยน่าสนใจมากๆทีเดียวหรือว่าข้อมูลบางอย่างเนี่ยผมเองเนี่ยก็เพิ่งรู้แบบสดๆเลย เยี่ยมเลย เพื่อนๆครับตอนนี้สองอยู่กับหัวหน้าโครงการอนุรักษ์ชะนีมงกุฎนะครับดรรุ้งนั่นเองนะครับสวัสดีครับ
ทางนี้ค่ะทั้งสองสวัสดีค่ะ
อ๋อทางนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะเครียดจนเกินไปนะครับ
ค่ะดีค่ะ
นะฮะดรรุ้งครับผมอยากทราบว่านะครับปัจจุบันนี้จำนวนประชากรของชะนีหรือว่าสัตว์ป่าเนี่ยนะครับมีจำนวนลดลงหรือมากขึ้นหรือยังไงบ้างครับ
ในปัจจุบันนี้นะคะสัตว์ป่าทั่วไปนะคะคิดว่าน่าจะมีแนวโน้มที่มีประชากรลดลงนะคะทางด้านได้รับผลกระทบหลายด้านนะคะทั้งจากโดนล่าโดยตรงหรือแม้แต่พื้นที่อาศัยเนี่ยถูกทำลายไปนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
รวมถึงหนึ่งในนั้นคือจะเป็นชะนีมงกุฎที่ประชากรก็น่าจะลดลงอย่างต่อเนื่อง
ครับ อืม
ซึ่งเราน่าจะเปรียบเทียบได้นะคะว่าในอดีตเนี่ยเราสามารถเจอชะนีมงกุฎได้เนี่ยในหลายพื้นที่มากเลยแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยบางพื้นที่เนี่ยหายไปแล้วเราไม่สามารถที่จะเจอได้แล้วค่ะ
ครับผม ครับ ครับผมชะนีเนี่ยครับเขายังเป็นดัชนีชี้วัดอะไรอีกได้บ้างครับ
ค่ะถ้าเกิดพื้นที่ไหนนะคะที่เราพบชะนีเนี่ยเราก็จะสามารถอนุมานได้ว่าพื้นที่นั้นเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ยังดีอยู่เพราะว่าชะนีเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะใช้พื้นที่อาศัยที่เฉพาะหน่อยอะค่ะก็คือจะอาศัยอยู่บนเรือนยอดแล้วก็ใช้เรือนยอดในการเคลื่อนที่คือจะต่างกับสัตว์ป่าอื่นๆที่เขาก็จะใช้พื้นดินในการเคลื่อนไหว
ครับ อ๋อฮะฮะ ครับ ฮะ ครับผม อ๋อฮะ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 
ทีนี้ถ้าเกิดว่าพื้นที่ไหนที่มันโดนแบ่งหรือโดนตัดออกไป
ครับ
ถนนของชะนีโดนตัดออกไปเรือนยอดหายคือชะนีก็ไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ๆหายไปที่กินที่นอนที่อาศัยเนี่ยก็หายไปด้วยมองถึงบทบาทของชะนีมงกุฎเนี่ยเราเขาจะมีบทบาทในการช่วยแพร่กระจายพันไม้ในป่าซึ่งตรงนี้มันไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายอะไรเลยก็คือธรรมชาติสามารถที่จะแบบดำรงไว้แล้วก็
ครับ ฮะฮะฮะ อ๋อ อ๋อ ครับผม ช่วยกันเกื้อกูลกัน
ใช่ค่ะไปไปได้ในตัวของมันเองค่ะ
ครับผมและแล้วแบบนี้เนี่ยหนุ่มสาวหัวใจสีเขียวของเราในวันนี้เนี่ยจะมีวิธีการช่วยยังไงได้บ้างอะครับ
ง่ายๆเลยค่ะไม่กินไม่ล่าไม่ค้าสัตว์ป่านะคะอันนี้ก็คือเราก็สามารถที่จะไปบอกต่อให้กับเพื่อนๆหรือคนในครอบครัวได้นะคะ
โอ้โฮครับผม ครับผม
มาตามหาความสะอาดใสแบบธรรมชาติธรรมชาติกันเถอะฮะโหโคอาล่านี่ไงต้นทีทรีแหล่งกำเนิด tea tree oil ที่มีคุณภาพดีที่สุดที่หนึ่งในโลก หยดเล็กๆแค่นี้ได้ผลเกินคาด เป็นสารยับยั้งแบคทีเรียจากธรรมชาติ ช่วยทำความสะอาดผิวได้ล้ำลึก ช่วยลดความมันและปกป้องผิวจากสิ่งสกปรกได้ดี Tea Tree Oil ความมหัศจรรย์ที่ยืนยันว่าธรรมชาติดูแลผิวได้ดีที่สุด
Tea Tree Facial Foam ใช้แล้ว สะอาดจริง นุ่มจริง ธรรมชาติจริง ด้วย Tea Tree Oil Anti Bacteria จากธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างผิวสวย ธรรมชาติ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับหนุ่มสาวหัวใจสีเขียวครับได้รับความรู้ในภาคทฤษฎีกันไปแล้ว ตอนนี้ถึงที่เขาที่จะต้องลงมือในภาคปฏิบัติกันแล้วนะครับหนุ่มสาวหัวใจสีเขียวนี่ครับจะได้นะครับผมเดินศึกษาธรรมชาติครับการเดินป่าศึกษาธรรมชาติในครั้งนี้นะครับจะทำให้พวกเขาเนี่ยนะครับผมรู้จักนะความมีชีวิตและจิตใจนะครับของธรรมชาตินั่นเองนะครับและระยะทางนี้ไม่ใช่เล่นๆเลยทีเดียวนะห้ากิโลเมตรด้วยกันเลยอ่ะตอนนี้เนี่ยผมก็พร้อมแล้วด้วยที่จะตะลุยป่าห้าสัมผัสไปกับหนุ่มสาวหัวใจสีเขียวตามมาเลย ระยะทางที่หนุ่มสาวหัวใจสีเขียวจะได้ผจญภัยสัมผัสกับประสบการณ์ที่ธรรมชาติพร้อมจะมอบให้ในครั้งนี้ เป็นระยะทางถึง ห้า กิโลเมตร โดยตลอดระยะเวลามีวิทยากรจาก ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ฟีด และเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช คอยให้ข้อมูลและดูแลอย่างใกล้ชิด ซึ่งการตะลุยป่า ห้า สัมผัสครั้งนี้ นอกจากจะสะท้อนความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ที่หลายคนเคยมองข้าม ยังให้ทุกคนได้มีโอกาสมองเห็นความดีงามของธรรมชาติที่มอบให้กับเรา และแต่ละทีมก็ยังได้แบ่งปันน้ำใจ พิสูจน์ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และตอนนี้เนี่ยนะฮะพวกเขาเนี่ยนะครับหนุ่มสาวหัวใจสีเขียวได้หยุดพักรับประทานอาหารกันสำหรับข้าวที่หนุ่มสาวหัวใจสีเขียวได้แต่ละคนนั้นเซอร์ไพรส์มากๆครับเพราะมีข้าวจริงเพียงแค่สองห่อเท่านั้น ส่วนที่เหลือกลับเป็นข้าวดิน ซึ่งก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ใจของทุกคนในเรื่องของการแบ่งปัน และการอยู่ร่วมกันแบบเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เป็นภาพที่บอกได้เลยว่าน่ารักและประทับใจมากๆครับ
เอาไงดีครับ
มันคืออะไรครับ
แบ่งกันนะคะ
แบ่งกันเนาะโอเคครับทานด้วยกันครับอ่ะ
ทานด้วยกัน อ่ะ
เติมพลังเสร็จก็ลุยกันต่อครับด่านแรกของหนุ่มสาวหัวใจสีเขียวคือซ่อนพรางกลางไพรที่ทำให้ได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกันของต้นไม้ที่เป็นที่ซ่อนตัวของสัตว์ป่า
เดี๋ยวเราจะเดินไปทีละคน นะครับเดินทีละคนกติกาของผมคือไม่ให้ส่งเสียงเลยแม้แต่นิดเดียวไม่ต้องให้ทำสัญญาณกับใครทั้งนั้นนะครับผมจะให้หา บางสิ่งบางอย่างที่ถูกวางไว้ซ่อนไว้นะครับในระดับ ลึกเข้าไปในป่าเนี่ยไม่เกินหนึ่งเมตรแล้วก็จากพื้นดินถึงความสูงไม่เกินสองเมตรนะครับ มันจะเป็น เรื่องราวของสิ่งมีชีวิตที่ซ่อนตัวอยู่ นะครับแต่ว่าไม่ใช่ตัวจริงแล้วไม่ต้องหยิบออกมานะครับเจอแล้วก็คือให้จำไว้แล้วก็ผ่านไปเลยนะครับไม่ต้องเดินแล้วหยุดนะครับคือเดินมองอย่างเดียวครับมองเนี่ยมองแล้วก็เดินไปมองแล้วก็เดินไปนะครับ ทีละคนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีทีมงานฟีดไปรออยู่ที่ปลายเชือก
และในกิจกรรมนี้เป็นการใช้ประสาทสัมผัสในส่วนของตาในการสังเกตและการมองหาสิ่งที่ซ่อนอยู่เราไปดูกันสิครับว่าหนุ่มสาวหัวใจสีเขียวของพวกเราเขาจะทำได้ดีกันขนาดไหน
เดี๋ยวเรา ลองไปดูเฉลยกันนะครับ
นี่อยู่นี่นะครับ นี่เหรอ อ่า
เดินต่อมาสักพักก็ได้สัมผัสกับด่านที่สองครับแผนที่เสียงที่ทำให้หนุ่มสาวหัวใจกรีนได้หยุดนิ่งและเปิดระบบสัมผัสทางหูฟังเสียงต่างๆรอบๆตัวที่แสดงถึงความมีชีวิตของป่า
เดี๋ยวเราลองทำเรื่องของแผนที่เสียงดูนิดนึงนะครับก็คือเดี๋ยวลองหามุมของตัวเองนะครับแล้วก็ลงไปนั่งนะครับแล้วก็อยู่นิ่งที่สุดลองฟังสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้เราก็เริ่มได้ยินแล้วนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราเงียบกันทุกคนเราจะยิ่งได้ยินชัดเจนขึ้นโดยที่กำหนดให้ตัวเราเองเนี่ยเป็นเป็นศูนย์กลางของกระดาษเนี่ยครับอาจจะเขียนชื่อลงไปก็ได้ครับสมมติคงเขียนชื่อตัวเองครับจะวาดรูปก็ได้นะครับแล้วพอเราลองหลับตาตั้งใจฟังดูเสียงไหนที่มันใกล้ตัวมากๆนะครับเราจับทิศของมันนะฮะสมมติมาจากข้างหลังเนี่ยนะครับถ้าเรารู้ว่ามันเป็นเสียงของอะไรเราอาจจะเขียนสิ่งสิ่งนั้นลงไป
ฐานที่สองแล้วนะผมเนี่ยต้องค่อยๆพูดนิดนึงนะฮะเพราะว่าฐานนี้นะฮะเรียกชื่อกิจกรรมนี้ว่านะแผนที่เสียงนั่นเองนะฮะนะครับกิจกรรมนี้ให้หนุ่มสาวหัวใจสีเขียวนะครับได้ฟังใช้ประสาทสัมผัสหูในการฟังแล้วก็ถ่ายทอดออกมาในกระดาษไม่ว่าจะเขียนเป็นคำพูดว่าสิ่งที่ได้ยินเนี่ยลักษณะเป็นอย่างไรหรือว่าวาดเป็นรูปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม กิจกรรมนี้มีชื่อว่าน่าจะอร่อยนะ ที่จะต้องปิดตา ดมและชิม แล้วธรรมชาติจะเป็นผู้บอกเราว่าสิ่งใดสามารถกินได้หรือกินไม่ได้
อันนี้จะเป็นชิ้นที่สี่ครับที่คุณถูกกันรู้จักต้นสมอไหมฮะ ลองนึกถึงต้นหูกวางครับรู้จักต้นหูกวางไหมฮะ อ่า มันจะต้นคล้ายๆเดียวกันครับ ถ้าใครนึกหูกวางไม่ออกก็นึกต้นสมอแทนแล้วกันนะฮะ นะครับ ก็เป็นต้นประเภทเดียวกันใบจะใหญ่ๆหน่อยครับ ก็สรรพคุณทางยาครับ ก็ถ้าผลมันสุกๆเนี่ยสามารถ อ่าเขาเรียกว่าขับเสลดแก้เสลด
เดินป่ามาอีกสักพักใหญ่ทั้งลุยหญ้าฝ่าโคลน กระโดดข้ามกิ่งไม้ ระยะทางเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดาเลยทีเดียว กำลังสังเกตเลยนะฮะเป็นภาพธรรมชาติจริงๆนะฮะ โอ้สังเกตกันอย่างตั้งใจมาก สำหรับกิจกรรมความงามเล็กๆ จะเป็นเรื่องของความใส่ใจในสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวเราครับ กิจกรรมนี้แสดงให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีความงามซ่อนอยู่ เพียงแค่เราสังเกตและใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ ก็จะได้เห็นว่าทุกสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมีความงามซ่อนอยู่ และเราควรต้องช่วยกันรักษาความงามนั้นไว้ มาถึงกิจกรรมสามเหลี่ยม กิจกรรมนี้แสดงให้เห็นว่าสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนโลกเดียวกัน ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ถ้าเกิดผลกระทบกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็จะส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆด้วย
จากคนสองคนสมมติเป็นคุณ A คุณ B แล้วก็สมมุติตัวผมนะครับสามคนเนี่ย จะทำยังไงดีนะให้สามคนนี้กลายเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า นะครับโดยที่เราอาจจะเป็นส่วนหัวแล้วก็ B กับ C แล้วก็ A กับ B ที่เราเลือกไว้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง แต่ห้ามบอกเขาว่าเราเลือกเขาเป็น คนที่เราจะทำเป็นสามเหลี่ยมเข้าใจไหมครับ แล้วเราก็ลองทำเองเลยฮะทำตัวเราเนี่ยฮะหาตำแหน่งยืนให้กลายเป็นสามเหลี่ยมกับเขาให้ได้ คุณซีครับเลือกใครครับ
เรื่องแพตตี้กับฟุกครับ
อ๋อแต่นี่ยังยังไม่ถึงกับด้านเท่านะเพราะด้านนี้จะแหลมยาวมากเลยนะครับจะต้องอาจจะต้องมีการขยับอีกเจมาครับ
ยังไม่ค่อยเท่านะฮะ อ่าฮะ
ผมเลือกพี่นัตตี้กับพี่ซีครับผม
โอเค
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงฐานสุดท้ายแล้วครับฐานนี้มีชื่อว่าต้นไม้เพื่อนรักนั่นเองนะฮะโดยนะฮะหนุ่มสาวหัวใจสีเขียวเนี่ยจะไปรู้จักกับเพื่อนใหม่ของเขาแต่ว่าวิธีการเนี่ยนะครับผมจะมีนะฮะพี่ๆนะครับผมคอยพาไปเพราะว่าหนุ่มสาวหัวใจสีเขียวนะครับจะต้องใช้ผ้าเนี่ยนะครับปิดตาและไปรู้จักกับเพื่อนใหม่ของเขานั่นก็คือต้นไม้นั่นเอง
เอาละครับผมหลังจากที่พวกเรานะครับได้ซึมซับนะครับบรรยากาศในป่าเรียกได้ว่าได้รู้จักระบบนิเวศต่างๆ มากมายนะครับถามความรู้สึกลูกทีมดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างฮะในการเดินสำรวจป่าคราวนี้ฮะ
ก็ทุกคนก็ให้ความเป็นกันเองนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ก็สิ่งสำคัญครับวันนี้เราได้รู้จักคำว่ามิตรภาพแล้วก็ทีมเวิร์คครับ
ชอบกิจกรรมไหนที่สุดเหรอคะก็ชอบกิจกรรมที่ สัมผัสโดยโดยการจับนะคะแบบปิดตาแล้วก็เดินไปจับธรรมชาติ เราได้สัมผัสในมุมที่เราแบบอาจจะมองข้ามไปแบบว่าต้นไม้ต้นนี้ลักษณะเป็นยังไงลงรอบข้างเขาเป็นยังไงบ้างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนได้ไปใกล้ชิดธรรมชาติเขามากขึ้นค่ะ
จริงๆทุกกิจกรรมก็สนุกหมดเลยครับ แต่ว่าที่ชอบที่สุดก็คงจะเป็นด่านสุดท้าย เพราะว่ามันก็คือเราได้รู้เราได้รู้จักถึง meaning ของของป่าไม้โดยชัดเจน แล้วก็พี่เขาก็สอนว่าแบบ จริง ๆ เราอ่ะเป็นคนรับเอาจากธรรมชาติมาเยอะมาก ก็คือเราไม่เคยได้ตอบแทนอะไรเขาเลย เราไม่เคยได้ทำความรู้จักเขาไม่เคยได้รู้เลยว่าเขาแบบว่าต้องการอะไรหรืออะไรยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่ได้มาสัมผัสกับธรรมชาติ แล้วก็กับต้นไม้กับ สิ่งธรรมชาติต่างๆ รอบตัวเราว่าเออ จริง ๆ แล้วเขาเป็นเพื่อนที่สำคัญมากๆของเราคนหนึ่งก็คือเขาคอยให้ทุกอย่างกับเราอะไรเงี้ยครับ
สิ่งที่เราได้อันดับแรกนะคะคือเราได้รู้ถึงว่าธรรมชาติอะให้อะไรกับเราไว้บ้าง แล้วเราอะควรรักษาธรรมชาติไว้อย่างที่ธรรมชาติอะมีให้เราได้ แบบมีให้ใช้อยู่ทุกวันนี้ค่ะ
ก็ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยแต่ถามว่าด้วยความรู้ที่แบบคุ้มไหมก็คิดว่าก็เป็นอะไรที่สนุกแล้วคือในระหว่างการเดินทางเนี่ยทีมเราค่อนข้างจะแบบสนุกสนานเป็นกันเองกันตลอดทำให้แบบไม่ได้เหนื่อยอย่างที่แบบที่คิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
สำหรับ Tea Tree Heart Trip ในครั้งที่ สาม นี้นะครับรู้ธรรมชาติวิถีรู้วิธีรักธรรมชาตินะครับหนุ่มสาวหัวใจสีเขียวทุกคนฮะก็ได้เข้าไปสัมผัสนะฮะกับความรักธรรมชาตินะฮะเรียกว่าเป็นความรักที่เรามีให้แก่กันและกันนะฮะระหว่างธรรมชาติกับมนุษย์ของเรานั่นเองนะครับแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับสัปดาห์หน้าฮะหนุ่มสาวหัวใจสีเขียวครับจะไปตอบแทนให้กับธรรมชาติฮะแต่จะเป็นเรื่องอะไรหรือว่าเขาจะไปทำกิจกรรมอะไรนั้นต้องติดตามให้ได้นะครับทุกวันเสาร์ฮะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับในรายการ Tea Tree Heart นะฮะทางช่อง True Music แห่งนี้นะครับหรือว่าใครก็ติดตามได้นะครับผมทาง Facebook นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ที ที ฮอต นั่นเองนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บนฟ้าวันนั้นเคยสวย คล้าวอากาศดีและไออุ่น ในน้ำวันนั้นเคยใส บนพื้นดินมีต้นไม้ หลับตาก็ยังได้ยินว่ามีนกร้องเพลงอยู่ ไม่คิดเลยวันหนึ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนไป บนฟ้าวันนี้มีพิษ แดดก็ร้อนเกินจะคุ้นเคย แปลกไปต่างไปหมดเลย นกน้อยก็พลอยบินหนี ผ่านมาเนิ่นนานเท่าไรที่คนนั้นลืมบางอย่าง ความงดงามตามธรรมชาติจะหมดไป หากเราไม่เปลี่ยนแปลง Let's cool the world โลกร้อนขึ้นทุกวัน เราคงต้องช่วยกัน ก่อนมันจะสายไป ก่อนจะไม่มีฟ้าสีคราม ก่อนที่น้ำจะแล้งแห้งเหือดใส่ใจ สักก่อน จะไม่มีที่อยู่ให้เราหายใจ วันนี้ยังคงไม่สาย แค่เรารวมใจไปด้วยกัน หมื่นคนกับการเปลี่ยนผันอาจยังไม่ทันวันนี้ แต่เราจะ รวมพลังรวมมือช่วยกันเต็มที่ให้มีโลกใหม่สดใสร่มเย็นเป็นดังฝัน แค่เพียงเราเปลี่ยนแปลง Let's cool the world เปลี่ยนโลกให้สวยงาม เราคงต้องช่วยกัน ก่อนมันจะสายไป ก่อนจะไม่มีฟ้าสีคราม ก่อนที่น้ำจะแล้งแห้งเหือดใส่ใจ ซะก่อน จะไม่มีที่อยู่ให้เราหายใจ Let's cool the world เปลี่ยนโลกให้สวยงาม เราคงต้องช่วยกัน ก่อนมันจะสายไป ก่อนจะไม่มีฟ้าสีคราม ก่อนที่น้ำจะแล้งแห้งเหือดใส่ใจ ซะก่อน จะไม่มีที่อยู่ให้เราหายใจ Let's cool the world เปลี่ยนโลกให้สวยงาม เราคงต้องช่วยกัน ก่อนมันจะสายไป ก่อนจะไม่มีฟ้าสีคราม ก่อนที่น้ำจะแล้งแห้งเหือดใส่ใจ ซะก่อน จะไม่มีที่อยู่ให้เราหายใจ ก่อนจะไม่มีฟ้าสีคราม ก่อนที่น้ำจะแล้งแห้งเหือดใส่ใจ ซะก่อน และทำให้เป็นโลกใหม่ Cool the world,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  Cool the world.
และในสัปดาห์หน้าครับยังมีอีกหนึ่งความมหัศจรรย์ให้คุณผู้ชมครับได้ค้นหากันนะครับห้ามพลาดครับใน Tea Tree Heart นะครับ